รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ตลาดหัวปียินดีต้อนรับค่ะ การที่ท่านมาเยือนตลาดหัวปีนะคะเสน่ห์ชุมชนของที่นี่ก็คือการมี service mind ที่ดีนะคะ ท่านเข้ามาที่นี่ท่านจะได้ยินสวัสดีค่ะ ตลาดหัวปียินดีต้อนรับค่ะ ซึ่งอันนี้ถือเป็นเสน่ห์ที่นักท่องเที่ยวมาแล้วประทับใจนะคะ ในการต้อนรับของชุมชนค่ะ จุดเด่นของตลาดหัวปีนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของบรรยากาศที่ร่มรื่น อาหารที่อร่อย แล้วก็มีชุมชนพร้อมต้อนรับ พร้อมกับผลิตภัณฑ์สุขภาพดีสำหรับการมาเที่ยวตลาดหัวปีนะคะ ท่านสามารถจิ้ม Google Map นะคะ ตลาดหัวปีตลาดสร้างสุขชุมชนร่วมสร้างนะคะ ที่นี่อยู่ที่ตำบลพุแคอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรีค่ะ ตลาดเปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์สามารถมาท่องเที่ยวที่นี่ได้นะคะ ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นเลยค่ะ
ของดีบ้านฉันวันนี้นะคะ พาคุณผู้ชมมากันที่จังหวัดสระบุรีค่ะ และถ้ามาสระบุรีนะคะหนึ่งสถานที่ที่หลายคนเนี่ยจะต้องนึกถึงแน่ๆเลยนั่นก็คือที่ตลาดหัวปลีนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในของดีที่จังหวัดสระบุรีเลยนะคะ แล้ววันนี้ค่ะ พาคุณผู้ชมนะคะ มาพูดคุยกับพี่น้องนารีรัตน์อุทัยแสงสกุลค่ะ ประธานชุมชนการท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถี บ้านพุแคหรือว่าตลาดหัวปลีแห่งนี้นั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สิ่งหนึ่งที่เข้ามาที่นี่แล้วก็ยังคงเป็นอัตลักษณ์นะคะ
ค่ะ
แล้วก็เหมือนเดิมเลยนั่นก็คือที่คาดผมกล้วยหอมของพี่น้อง
<chuckles> มีกล้วยอยู่บนหัวจ้ะ
<laughs> นะคะ
ค่ะ
ยังคงเหมือนเดิมเลย
ค่ะ
วันนี้เนี่ยก็จะไม่ถามถึงจุดเริ่มต้นละค่ะพี่น้อง
ค่ะ
แต่จะต้องขอถามว่าตลอดระยะเวลาเข้าปีที่ 7 แล้วใช่ไหมคะของตลาดหัวปลีที่นี่
ค่ะ ใช่ค่ะ
เรามีการเติบโตหรือว่าเปลี่ยนแปลง หรือว่ายังคงความน่ารักอะไรเอาไว้บ้างคะ
ค่ะ ถ้าบอกถึงการเจริญเติบโตที่ผ่านมาเนาะจากตลาดที่อยู่ในสวนกล้วยเล็กๆที่ชาวบ้านเรียกตลาดซอกกล้วยเนาะวันนี้เราเข้ามาในนี้เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงก็คือต้นไม้ที่ร่มรื่นมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
กิจกรรมที่มีอยู่ในชุมชนเนี่ยถูกปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ปัจจุบันค่ะรวมถึงสินค้าและบริการที่อยู่ในตลาดของเราเนี่ยค่ะจากระยะเริ่มต้นเนี่ยก็อาจจะยังแบบ ยังเป็นของที่เราทำยังไม่ค่อยเชี่ยวชาญชำนาญแต่ปัจจุบันเนี่ยสินค้าเหล่านี้ค่ะผ่านกระบวนการพัฒนาเป็นสินค้าดีมีมาตรฐานแล้วก็มีการปรับกิจกรรมหลายกิจกรรมอย่างเช่น
ค่ะ ค่ะ
ที่เนี่ยเราเริ่มปรับปรุงตัวเองเนี่ยตั้งแต่เริ่มทำมาจนถึงวันนี้ค่ะ
อืม
กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวคาร์บอนต่ำ
อืม
ซึ่งต้องบอกว่า ทุกวันนี้ทุกคนเน้นในเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมนั้นการรักษาสิ่งแวดล้อมก็จะเป็นทั้ง
ค่ะ
สมาชิกที่อยู่ในชุมชนที่เป็นร้านค้ากับนักท่องเที่ยวที่มาร่วมกันในการที่จะพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวชุมชนที่เป็นเรื่องของ
ค่ะ
low carbon ค่ะ
ค่ะค่ะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ยังคงความน่ารักอยู่นั่นก็คือตลอดเวลาที่เราเดินทางเข้ามานะเข้าประตูมาก็จะได้ยินคำว่าตลาดหัวปลียินดีต้อนรับนะคะค่ะ
ค่ะ จ้ะ สวัสดีค่ะ ค่ะยินดีต้อนรับใช่ค่ะ คืออันนี้ถือเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่เรามุ่งหวังอยากจะให้นักท่องเที่ยวที่มาเนี่ยค่ะได้มีความสุขแล้วก็ได้มิตรไมตรีที่ดีกับชุมชนเข้ามาเราก็จะกล่าวคำสวัสดีค่ะตลาดหัวปียินดีต้อนรับค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาแล้วจะรู้อยู่แล้วจะรักตลาดหัวปียินดีต้อนรับค่ะ
อืม ค่ะโอ้โฮแค่เข้ามาก็รู้สึกประทับใจแล้วนะคะขนาดว่ายังไม่ได้เลือกซื้อของนะซึ่งของที่นี่ก็มีหลากหลายมากๆเลยนะคะตลาดหัวปลีเนี่ยเขาบอกว่าเป็นตลาดชุมชนคนใจดีซึ่งที่นี่ไม่ได้ใจดีแค่กับคนแต่ใจดีกับสิ่งแวดล้อมด้วยเพราะว่าเข้ามาก็จะมีตะกร้าให้ยืม
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ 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 ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคือ ตะกร้าเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการพัฒนาตัวชุมชนเองด้วยแล้วก็การดูแลสิ่งแวดล้อมด้วยตะกร้าทำจากผลผลิตที่เป็นผู้สูงอายุทำนะคะก็ทำให้ผู้สูงอายุมีรายได้แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เรานำมาใช้เพื่อลดการใช้ถุงซ้อนเราเรียกว่าลดการใช้ถุงซ้อนภาชนะพลาสติกอย่างเงี้ยมันอาจจะลดไม่ได้ทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ
100% ยังคงต้องใช้สำหรับสัมผัสอาหาร
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยใช้ตะกร้าเนี่ยในการลดการใช้ถุงซ้อนเช่นเราซื้อ10ล้านแทนที่เราจะได้ถุงหิ้ว10ใบ
ค่ะ
เราก็เอาของที่ซื้อในตะกร้าทั้งหมดเนี่ยค่ะเอาไปใส่ถุง1ใบ
อา
นั้นใน1ปีที่นี่จะลดการใช้ถุงซ้อนได้ถึง2ตันกว่า
ค่ะ
หมายความว่าสมัยก่อนเนี่ยเราหิ้วถุงเนี่ยถุงที่ใช้จะมี64 86 90 82 20เราพิมพ์ทีนึงอย่างละ200โลรอบนึง800กิโลปีนึงพิมพ์3ครั้งเท่ากับ2 ตัน4 วันนี้เราพิมพ์ถุงไซส์เดียวใช้ถุงไซส์ใหญ่เพื่อที่จะลดการใช้ถุงซ้อนอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมหรือเรื่องอื่นๆที่เราเดินเข้ามาในนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผักผลไม้ปลอดภัยที่นี่เราปลูกผักปลอดภัยส่งใน Modern Trade
ค่ะ
ผลผลิตที่เป็นผักปลอดภัยเนี่ยเราไม่ต้องสตาร์ทรถออกไปข้างนอกไม่ทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์
ค่ะ
นั้นการที่นักท่องเที่ยวมาทานเมนูอาหารในตลาดของเราเนี่ยถือเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมด้วย
ค่ะ
รวมถึงเราจะเห็นถังขยะที่อยู่ในพื้นที่ของเรานะคะเราจะมีการแยกขยะเอาไปทำปุ๋ยหมักเอาเศษอาหารไปให้ สัตว์เลี้ยงนะคะหรืออะไรที่รีไซเคิลได้ก็เปลี่ยนเป็นมูลค่าได้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะโอ้โฮเป็นตลาดที่ส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะดีตั้งแต่จิตใจแล้วร่างกายก็ดีด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะตลอดเส้นทางรอบนี้ก็จะมีร้านค้าชุมชนและตรงที่เรานั่งอยู่เนี่ยเรียกว่าสวนไผ่สร้างแรงบันดาลใจหมายความว่าจะเป็นสวนไผ่ที่ร่มรื่นใช้สำหรับนั่งทานอาหารค่ะแล้วก็โซนด้านในอะค่ะจะเป็นโซนที่สำหรับคนที่มาดูงานเป็น
ค่ะ
เวทีบรรยายแบบโอเพนนะคะอยู่ในธรรมชาติแล้วก็ด้านท้ายตลาดเนี่ยจะมีกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอีกโครงการนึงก็คือการปลูกหมากคืนบ้านให้ปูป่าซึ่งอยู่ข้างหลังนักท่องเที่ยวสามารถร่วมสนับสนุนนะคะในการอนุรักษ์ปูป่าหรือว่าปูทูนเกล้าเนี่ยให้ยังคงอยู่กับชุมชนที่นี่
อ้อ ค่ะ ค่ะ
อัตลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของตำบลนี้เราเรียกผู้แคร์ป่าหมาก
ค่ะ
สมัยก่อนที่นี่ค่ะมีหมากเป็นแสนๆต้นเราทำหมากส่งออก
อืม อืม
แต่วันนี้หมากอ่ะ คนไม่นิยมปลูกแล้ว แล้วสวนหมากก็หายไป
ค่ะ
เหลืออยู่แปลงสุดท้ายด้านท้ายตลาดเราเนี่ยไม่เกิน100ต้น แต่สิ่งที่มีอยู่ในโคนหมากก็คือปูป่าหรือปูแป้ง
อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งสมัยก่อนมีเยอะมาก ปัจจุบันเนี่ยกำลังจะสูญพันธุ์เขาไม่มีที่อยู่อาศัย
อ๋อ
เราก็เลยทำโครงการปลูกหมากคืนบ้านให้ปูป่า
ค่ะ
ซึ่งวันนี้หนูสามารถไปชมกิจกรรมของเราได้นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยส่งเสริมประชาสัมพันธ์การอนุรักษ์ปูให้กับชุมชนค่ะ
ค่ะ ค่ะโอ้โฮเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยนะคะได้อนุรักษ์ทั้งต้นไม้เนาะแล้วก็เป็นบ้านให้กับปูป่าด้วยนะคะ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อีกโซนหนึ่งที่ยังไม่ได้แนะนำก็คือโซนข้างหลังเนี่ยค่ะ
ค่ะ
จะเป็นโซนสำหรับเด็กๆ เราจะมีโชว์ควายแสนรู้
ค่ะ
พี่โก้พี่เฟียอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะมาโชว์ข้างหลังให้สำหรับเด็กๆในช่วงเวลาบ่ายโมงอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีกิจกรรมสำหรับเด็กๆด้วยค่ะ
อืมโอ้โฮเป็นพื้นที่สำหรับวันหยุดพักผ่อนสำหรับครอบครัวแล้วก็ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะอีกหนึ่งสิ่งที่เขาบอกว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลกเลยนั่นก็คือดอกเข้าพรรษาที่อำเภอพระพุทธบาทสระบุรี
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคือสระบุรีเรามีประเพณีตักบาตรดอกไม้งามหนึ่งเดียวในโลก ซึ่งทุกปีในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาเนี่ยเราจะมีประเพณีตักบาตรดอกไม้
ค่ะ
ทีนี้ไอ้ดอกที่ใช้สำหรับตักบาตรเนี่ยก็คือดอกเข้าพรรษา
ค่ะ
ซึ่งมีหลายสี
ค่ะ อืม
ปกติอะค่ะพันธุ์พื้นเมืองที่อยู่แถวบ้านเราจะเป็นสีเหลือง อยู่ตาม
ค่ะ
โคนต้นไม้ตามสวนของเรา แล้วก็จะมีอีกอันเรียกหงเหินสีชมพูสี
ค่ะ อืม
ม่วง สีขาว ซึ่งก็มีการส่งเสริมให้ปลูกมากยิ่งขึ้นในหลายอำเภอ โดยเฉพาะอำเภอพระพุทธบาท
ค่ะ
รวมถึงที่ตลาดของเราที่นี่จะมีแปลงปลูกดอกข้าวพรรษาทุกสายพันธุ์ เพราะว่าในช่วงของเข้าพรรษาที่คนมาตักบาตรดอกไม้เนี่ยค่ะ ก็จะมีกิจกรรมที่ตลาดของเรา เป็นกิจกรรมต่อเนื่อง แวะทานเมนูจากดอกข้าวพรรษานะคะ ไม่ว่าจะเป็นส้มตำดอกข้าวพรรษา
อืม
ทอดมันดอกข้าวพรรษา ข่าไก่ดอกข้าวพรรษา แล้วก็อีกหลากหลายเมนูที่ทำจากดอกข้าวพรรษา
ค่ะ ค่ะ
ก็นอกจากนั้นนะคะ ต้องบอกว่าที่นี่เป็นตลาดสุขภาพ เราจะมีเมนูสุขภาพมากมาย
ค่ะ
ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมีการสาธิตทำกันนะคะ เมนูที่จะทำกันในวันนี้ค่ะ ก็จะคือเมนูลาบหัวปี
อ้าว
เป็นเมนู signature ของที่นี่ เป็นหนึ่งเมนูหนึ่งจังหวัดของกระทรวงวัฒนธรรมของสระบุรี
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเมนูนี้ค่ะต้องบอกว่าเป็นเมนูถิ่นที่ทำกินในครัวเรือนสมัยก่อน แต่พอเรามีแหล่งท่องเที่ยวชุมชนเมนูนี้ก็ถูกพัฒนาโดยการทำเป็นสูตรมาตรฐาน ใครทำก็อร่อยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เพื่อให้นักท่องเที่ยวของเราที่มาเยือนสระบุรีมีโอกาสได้ชิมเมนูถิ่นของเรา
ค่ะ
ซึ่งเป็นเมนูสุขภาพมีสมุนไพรกว่า 10 ชนิด เดี๋ยวเราไปทำกันค่ะ
ค่ะ ค่ะโอ้โฮสุดยอดเลยนะคะแต่ก่อนที่จะไปทำ
ค่ะ
เมนูที่บอกว่าเป็นเมนูพื้นถิ่นของที่นี่เลยนะคะต้องให้พี่น้องบอกก่อนเลยว่าภายในเนี้ยค่ะมีทั้งผลิตภัณฑ์ชุมชนแล้วก็ผลิตภัณฑ์สินค้า
ค่ะ ค่ะ
OTOP มีอะไรที่แบบว่าโดดเด่นมากๆคะ
ใช่ค่ะ ที่นี่จะมี สินค้าหลักๆก็คือสินค้าเกษตร
ค่ะ
พวกผักปลอดภัย ซึ่งรายรอบบริเวณนี้ชุมชนเราจะปลูกผักส่งในโมเดิร์นเทรดในท็อปในจริงใจนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อีกอันนึงก็คือสินค้าปรุงสดใหม่
อืม
คือร้านค้าที่นี่ 90% เป็นสินค้าปรุงสดใหม่ คือทำไปขายไป
ค่ะ
กับอีกอันนึงคือสินค้า OTOP ถ้าเป็นสินค้า OTOP ที่นี่ก็จะเป็นคุกกี้กระเจี๊ยบ ซึ่งเป็น OTOP 5 ดาว ขายในชุมชนพื้นที่ แล้วก็ส่งออกไปขายยังตลาดโมเดิร์นเทรดข้างนอกค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็หรือพวกผักปลอดภัยก็ใช่ ผักปลอดภัยเนี่ยก็จะเป็นอีกผลผลิตหนึ่ง
อืม
ที่ทำให้เกษตรกรในพื้นที่เนี่ยมีโอกาสมีช่องทางการจัดจำหน่ายมากขึ้น ซึ่งถือเป็นสินค้าหลักของเราค่ะ
ค่ะค่ะ เห็นข้างหลังที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ก็จะมีแบบว่าโซนดนตรีอย่างงี้ใช่ไหมคะมีการเปิดเพลงทั้งวัน
จ้ะ ค่ะ ดนตรีในสวนไผ่เดี๋ยวจะมีเล่นสดค่ะเราจะเล่นมีดนตรีสดเนี่ยช่วง
อา
11 โมงถึงบ่าย 3ซึ่งดนตรีสดเนี่ยอย่างนักดนตรีหรือคนที่มาแสดงเนี่ยก็จะเป็นคนในชุมชนพื้นที่คือต้องบอกอย่างนี้ค่ะร้านค้าที่นี่ขายฟรีทุกร้าน
ค่ะ ค่ะ
คนที่มาทำกิจกรรมที่เนี่ยค่ะไม่ได้มีค่าใช้จ่ายด้านพื้นที่แต่ทุกคนน่ะต้องมีส่วนร่วมเราเรียกตลาดสร้างสุขชุมชนร่วมสร้างเขาจะอยู่ในกระบวนการพัฒนาพื้นที่ร่วมกันดูแลความสะอาดเก็บกวาดต้อนรับลูกค้าพัฒนาพื้นที่
อืม ค่ะ อืม อืม
คนที่มาที่นี่ก็จะอบรมเรื่อง service mind เรื่องสุขอนามัยอย่างน้อยให้ปรุงสดปลอดภัยให้ผู้บริโภคของเรามั่นใจว่าวันนี้มาเที่ยวตลาดเราทานอาหารดีสุขภาพดีค่ะ
ค่ะ ค่ะนี่แหละค่ะคือเสน่ห์แล้วก็เป็นจุดแข็งของที่นี่ด้วยนั่นก็คือ Service Mind ของพี่ๆในตลาดหัวปลีแห่งนี้นะคะ
ใช่ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
เป็นการสร้างเสน่ห์แล้วก็สร้างรอยยิ้มให้กับนักท่องเที่ยวนะแล้วก็คุณผู้ชมที่เดินทางมาที่นี่นะคะตั้งแต่ลงรถนะเข้ามาเนี่ยก็
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
มีความสุขแล้ว
เราอยากให้คนที่มาเที่ยวหาเราถึงเราจะไม่มีภูเขาน้ำตกแม่น้ำดึงคนเหมือนสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆแต่การมาที่เนี่ยค่ะอยากให้นักท่องเที่ยวที่มาเนี่ยส่วนใหญ่ลูกค้าของเราเป็นครอบครัวมีทั้งเด็กวัยรุ่นกลางคนและผู้สูงอายุ
นะคะ อืม ค่ะ
เราอยากจะทำกิจกรรมของเราในตลาดเนี่ยตอบโจทย์นักท่องเที่ยวเราให้เขารู้สึกว่ามาแล้วเนี่ยมีสุขภาพที่ดีมีความสุขมาแล้วอยากมาซ้ำอย่างน้อยเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มาพักผ่อนหย่อนใจทานอาหารสุขภาพอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะค่ะโอ้โฮเชื่อว่ามาที่นี่เนี่ยมีความสุขทั้งข้างในแล้วก็ข้างนอกจริงๆสุขตั้งแต่ใจแล้วนะคะได้กินอาหารอร่อยๆก็ยิ่งสุขเข้าไปใหญ่เลยด้วยนะคะจะพาไปทำเมนูยำหัวปลี
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ ลาบหัวปี
ลาบหัวปลีนะคะแล้วก็จะพาไปช็อปปิงภายในตลาดหัวปลีด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ จ้ะ วัตถุดิบก็จะมีเครื่องลาบ
ค่ะ
ก็จะมีสมุนไพรข่าตะไคร้หอมแดงพริกนะคะซึ่งแล้วก็มีสมุนไพรหลากหลายนะคะอันนี้จะมีฤทธิ์ร้อนนะคะแล้วก็จะมีน้ำมะขามเปียกค่ะมีข้าวคั่วซึ่งอันนี้พิเศษมากเป็นข้าวคั่วข้าวเจ๊กเชยข้าวเจ๊กเชยเป็นสินค้า
จ้ะ อืม ค่ะ
GI สระบุรีค่ะเป็นก็คือข้าวเสาไห้นะคะ
อา ค่ะ
มีเกลือนะคะมีน้ำมันแล้วก็มีผักชีใบเลื่อยแล้วก็หัวใจของเราเลยก็คือหัวปีค่ะอันนี้เรานำหัวปีที่เป็นหัวแดงๆเมื่อกี้มาปอกให้เหลือแต่ใจแล้วก็ใจสีขาวๆเอาไปต้มจนสุกเปื่อยแล้วเอามาสับจนละเอียดก็จะมีลักษณะเนื้อคล้ายๆกับปลาดุก
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ ใช
หมูอย่างนี้นะคะหนูลองจับดูเนื้อเขาจะเป็นเหมือนหมูสับเลย
่ ค่ะ อืม ใช่เลย
ค่ะแล้วก็วันนี้นะคะเดี๋ยวเราทำใช่ค่ะเดี๋ยวเราลงมือทำกันนะคะก็จะมีเอาหัวปีใส่ไปก่อนนะคะ1สูตรนะคะแล้วก็เอาเครื่องลาบใส่เข้าไป
นุ่มๆหนึบๆค่ะ
ขั้นตอนต่อมาก็คือคลุกเคล้าขยำให้เข้ากันใช่ค่ะขยำให้เข้ากัน
ขยำเลย โอเค
พริกแกงเนี้ยเนี่ยที่หอมก็เพราะว่าเราใส่เป็นเครื่องลาบที่เผาค่ะคือเอาเครื่องทุกอย่างเนี่ยมาคั่วจนหอม
อืม จ้ะ อ๋อ
นะคะ แล้วค่อยเอาไปตำค่ะ
แล้วตัวหัวปลีนี่คือเอามาจากไหนคะพี่น้อง
ค่ะ หัวปีก็จะมาจากชุมชนก็คือต้องบอกว่าทุกครัวเรือนมีต้นกล้วย เพราะฉะนั้นการมีกล้วยอยู่ในครัวเรือนเนี่ยค่ะวัตถุดิบก็เลยมาจากชุมชนค่ะ
จ้ะ อืม
แล้วก็วันนี้หัวปีที่เรานำมาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเมนูเพิ่มมูลค่า
ค่ะ
จากหัวปีกิโลละ10 บาทเนี่ยวันนี้นะคะเราทำเป็นลาบหัวปีเนี่ยเราขายอยู่ที่กิโลละ500 บาท
ค่ะ
ค่ะถึง 1,000 บาท
โอ้โฮ
500 ถึง 1,000 บาทหลังจากที่ปรุงสำเร็จแล้วค่ะ
ค่ะนี่ ขึ้นมาแบบโอ๊ยเป็นร้อยเท่า
ใช่ค่ะคือกิจกรรมพวกนี้จะผ่านกระบวนการใช้วัตถุดิบนะคะใช้การแปรรูปเพิ่มมูลค่าเพื่อให้ได้มาซึ่งเมนูชุมชน
จ้ะ
ค่ะ เดี๋ยวต่อจากนั้นนะคะเราจะเอาเกลือนะคะ เมนูนี้เป็นเมนูมังสวิรัติเราจะไม่ใช้น้ำปลานะคะเราจะเอาเกลือเนี่ยใส่ลงไปในน้ำมะขามเปียก
ค่ะ อ
ที่เราเอาเกลือืใส่ลงไปในน้ำมะขามเปียกเพราะว่าถ้าเราเอาเกลือไปโรยเลยอย่างเงี้ยค่ะอาจจะความเค็มไม่สม่ำเสมอ
ม ค่ะ
นะคะ เราก็เลยเอาเกลือเนี่ยใส่ลงไปในน้ำมะขามเปียกให้ละลายก่อนนะคะคนให้ละลายพอคนละลายเสร็จเราก็จะเอาไป ราดลงไปในนี้
นี่เรียบร้อย
นี่แล้วเราก็จะคลุกเคล้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ เพิ่มความชุ่มฉ่ำขึ้นมานิดหนึ่ง
ใช่คือการใช้มะขามเปียกนะคะคือจะออกเปรี้ยวหวานกลมกล่อม
ค่ะ
ค่ะ
เห็นบอกว่าสมุนไพรต่างๆก็มาจากแปลงโคกหนองนาใช่เปล่าคะพี่น้อง
ใช่ค่ะต้องบอกว่าแปลงปลูกโคกหนองนาเนี่ยเราส่วนใหญ่เราจะปลูกสมุนไพรที่ใช้กินในครัวเรือนและสิ่งเหล่านี้ก็คือวัตถุดิบของการทำเครื่องแกงค่ะไม่ว่าจะเป็นข่าเป็นตะไคร้เป็นมะกรูดนะคะ
จ้ะ ค่ะ
หอมกระเทียมที่มีอย่างเงี้ยค่ะ
อืมในกะละมังนี้จะได้สักกี่ถ้วยคะเนี่ยเยอะอยู่มาก
ในกะละมังนี้จะได้25กล่องค่ะ 1,250 บาท
โอ้
คือใส่กล่องละ50กรัม
ค่ะ
ค่ะอันนี้จะเป็นข้าวคั่วนะคะพอเราใส่ข้าวคั่วเข้าไปเนี่ยจะความเป็นลาบออกเลยค่ะ
ใช่
คลุกเคล้าอีกทีหนึ่ง
นี่โอ๊ยกลิ่น
หอมไหมคะ
ลาบมาเลยกลิ่นข้าวคั่วใช่ค่ะ
กลิ่นลาบมาเลยพอใส่ข้าวคั่วนะคะแล้วก็ในระหว่างนี้เราก็จะใส่ผักชีใบเลื่อยไปด้วย
ค่ะ
ค่ะ ระหว่างนี้หนูคลุกเคล้าไปเรื่อยๆพี่น้องจะเปิดเตานะคะ
ได้เลยค่ะ
ถ้าเราผัดเนี่ยจะเก็บได้นาน วันนี้เรายังไม่ทานคือลูกค้ามาเนี่ยอาจจะยังไม่ทานเลยไปซื้อเป็นของฝากอย่างเงี้ยค่ะ
จ้ะ
ก็สามารถซื้อกลับไปฝากกันที่บ้านได้ด้วยค่ะ
อืม
ในการผัดลาบเนี่ยค่ะก็คือต้องให้ ก้นกระทะเนี่ยออกเหลืองๆนะคะก็จะมีความหอมนะคะ กลิ่นลาบเลยไหมคะ
ใช่ค่ะหอมมาก
ค่ะ ก็คือเวลาเราผัดลาบอะค่ะก็จะผัดสักให้ขนาดสุกนะคะกลิ่นก็จะหอมมากยิ่งขึ้น อันนี้เป็นเมนู signature ของเรานะคะลาบหัวปีนะคะ อาหารมังสวิรัติของตลาดหัวปีมาแล้วไม่ได้ทาน ห้ามพลาดเลยนะคะต้องได้ทานกันทุกคนเลยค่ะ
ใช่ เดี๋ยวจะเรียกว่ามาไม่ถึง
เดี๋ยวมาไม่ถึงใช่ค่ะแล้วตัวลาบนี่ต้องบอกว่าเวลาเราทานนะคะจะรู้สึกเหมือน
อา
เหงื่อออกนะคะเพราะว่าสมุนไพรไม่ว่าจะเป็นข่าเป็นตะไคร้เป็นอะไรก็ตามสมุนไพรไทยนะคะจะมีฤทธิ์ร้อนขับเหงื่อ
อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้ถึงเป็นเมนูสุขภาพก็คือช่วยทำให้ระบบไหลเวียนเลือดดีนะคะทานแล้วเนี่ย
ค่ะ
จะรู้สึก นอกจากเผ็ดร้อนแล้วเนี่ยนะคะจะทำให้เหงื่อออกค่ะขับของเสียออกจากร่างกายนะคะ
อ๋อช่วยเผาผลาญช่วยเบลอเนาะ
ช่วยเผาผลาญด้วย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ทานแล้วไม่อ้วนด้วย
ทานแล้วไม่อ้วนค่ะแล้วก็ตัวหัวปีนะคะจริงๆหัวปีมีแคลเซียมสูงด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เครื่องลาบทุกชนิดที่อยู่ข้างในสมุนไพรของเราเนี่ยค่ะจะมีอโรมาเวลาเราทานนะคะจะทำให้ระบบทางเดินหายใจดีด้วย
อ๋อ
ลูกค้าทานยังถามว่าเนื้ออะไรเหรอคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขาจะคิดว่าเป็นปลาดุกหรือว่าเป็นหมูอย่างเงี้ยค่ะ
<chuckles> ค่ะ ใช
จริงๆแล้วเป็นอาหารมังสวิรัติคือไม่มีเนื้อสัตว์เลยค่ะ
่
ในหนึ่งกล่องแบบนี้ค่ะเราจะทำเป็นเมนูที่สามารถซื้อฝากได้
ค่ะ
ในกล่องจะมีผักปลอดภัยนะคะแล้วก็มีลาบหัวปีอยู่50กรัมแล้วก็มีไข่ต้มเป็นเครื่องแนมแก้เผ็ดร้อนนะคะก็ในหนึ่งกระทะเนี่ยค่ะจะทำได้25กล่องค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
พอได้เป็นลาบหัวปีเราก็จะโรยหน้าด้วยผักชีใบเลื่อยเพิ่มความหอมนะคะ
ผักชีไปเรื่อย ค่ะ
เดี๋ยวเราลองชิมกันดูนะคะ
อืม หือ อร่อยมาก
ค่ะ จ้ะ
นัวมากค่ะ
นัวมากค่ะแล้วก็
นี่
สำหรับท่านที่ อยากทานลาบหัวปีเนี่ยนะคะก็สามารถทำทานที่บ้านเองก็ได้นะคะส่วนประกอบที่แนะนำไปเมื่อกี้ค่ะใครทำก็อร่อยค่ะ
สุดยอดเลย มีความแบบว่านุ่มหนึบนะคะ
ค่ะ
แล้วก็คือด้วยความที่เขาไม่ใช่เนื้อสัตว์ไงเนาะไม่ต้องกลัวก้างปลาไม่ต้องกลัวกระดูกอะไรเลยแล้วก็ทานง่ายมากๆรสชาติดีมากเลยนะคะมีความเผ็ดแล้วก็มีความร้อน
ใช่ค่ะ ใช่ เผ็ดร้อนค่ะเป็นเมนูที่เร่งเหงื่อค่ะ
อืม ค่ะ
ตลาดหัวปียินดีต้อนรับค่ะ ข้างในอาคารมีบริการแช่เท้าฟรีนะคะลูกค้าเชิญได้เลยจ้า วันนี้เรามาทานไอศครีมกันค่ะ
ค่ะทานคาวเราก็ต้องมาทานหวานต่อ อร่อยมาก อืม
จะเปรี้ยวหวานสดชื่นอันนี้ถือเป็นเมนู signature ที่เป็นขนมหวานของเรานะคะ
ใช่ค่ะทานสดว่าอร่อยแล้วนะคะเป็นไอติมเนี่ยอร่อย
มาแล้ว ค่ะ อร่อยมากใช่ค่ะ
อร่อยหวานกลมกล่อม
ทานแล้วจะสดชื่นเปรี้ยวหวานสดชื่นค่ะ
ไอศครีมมัลเบอรี่นะคะเป็น homemade
ใช่
เป็น homemade นะคะนี่ค่ะจาก
มอนสด
หน้าตาแบบนี้
ใช่ค่ะมอนสดๆจากมอนสดๆแบบนี้ค่ะ
นะคะ
ก็เอาหมอนสดนี่แหละค่ะมาทำเป็นไอศครีมมัลเบอรี่
ที่นี่นะคะ ตลาดหัวปลีนอกจากจะมีของดีๆ รวบรวมอยู่ในนี้แล้วนะ ที่นี่ก็ยังเป็นศูนย์เรียนรู้แบบครบวงจรด้วยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะต้องบอกว่าที่นี่เป็นศูนย์การเรียนรู้ครบวงจรตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำคือเรามีการปลูกผักปลอดภัยเป็นเกษตรกรผู้ปลูกผักต้นน้ำที่เป็นวัตถุดิบคุณภาพดีแล้วก็มีกระบวนการแปรรูปที่เพิ่มมูลค่าหลากหลายค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
รวมถึงเรามีช่องทางทางการตลาดที่ชัดเจนก็คือเราจะปลูกพืชผักผลไม้ต่างๆเนี่ยค่ะตามออเดอร์คือตลาดนำแล้วก็วันนี้ค่ะคนที่สนใจนะคะไม่ว่าจะเป็นท้องถิ่นพามาดูงานหรือหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนที่ต้องการส่งเสริมสนับสนุนชุมชนให้ได้เห็นโอกาสของการพัฒนาพื้นที่ก็สามารถพามาดูงานที่ตลาดหัวปีซึ่งเรามีหัวข้อการดูงานมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์การพัฒนาสินค้านะคะการทำแหล่งท่องเที่ยว
ค่ะ อืม ค่ะ
low carbon นะคะทำเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวเชิงสุขภาพค่ะก็สามารถมาดูงานที่ตลาดหัวปีได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มาที่ไวๆมาลำหน่อยสิ มาร่วมรำวงสระบุรีด้วยกัน เชอะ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  รอบสุดท้ายแล้วนะครับ เชอะเชอะเชอะบุรี คนดี สุดยอดความสนุกเดี๋ยวไปรับไอศกรีมกันก่อนนะครับ
ได้เวลาเดินช้อปปิ้งตลาดหัวปลีแล้วนะคะ แล้ววันนี้ค่ะ เรามีไกด์พิเศษจะพาเราเที่ยวตลาดนะคะ อยู่กับพี่เกียงเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะตลาดหัวปีดีต้อนรับนะครับอันนี้คือตะกร้าช้อปปิ้งนะครับ
ค่ะ นี
ครับคุณลูกค้า
่
ใช้ตะกร้าช้อปปิ้งนะครับเป็นการลดโลกร้อนเป็นการงดใช้ถุงซ้อนให้น้อยที่สุดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นมุมศิลปะนะครับร้านแรกของเรานะครับเป็นมุมของน้องๆนะครับระบายสี paint สี
อืม
ครับอันนี้เป็นชิ้นงานของน้องๆระบายเสร็จนำกลับไปบ้านได้นะครับสวยงามมากนะครับ
อ๋อ นอกจากจะมีของขายแล้วที่เป็นของดีที่สระบุรีนะคะ ก็ยังมีฐานกิจกรรมฐานเรียนรู้ด้วยใช่ไหมคะพี่เกียง
ครับผมทั้งหมดเลยนะครับที่นี่นะครับถือว่าเป็นหนึ่งนะครับในด้าน ศูนย์เรียนรู้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งเกี่ยวว่าชุมชนต้นแบบนะครับ
สวัสดีค่ะ
ตลาดหัวปีดีต้อนรับนะครับแปรรูปจากฟักทองญี่ปุ่นนะครับ
ค่ะ
รสชาติดีมากสูตรหวานน้อย
ค่ะ โอ้ ขอบคุณค่ะ
อร่อยที่สุดที่สุด
นี่ อืม
รสชาติอร่อยนะครับ
อร่อยมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับถัดไปขนมไทยนะครับร้านที่
ค่ะ
3นะครับ
สวัสดีครับตลาดปียินดีต้อนรับจ้า
ร้านนี้ขายดีอันดับหนึ่ง ใช้วัตถุดิบ
ขายดีอันดับหนึ่ง
มีเกล็ดปูนนะครับ
ที่ดีที่สุด
เป็นสูตรดั้งเดิมครับ
ค่ะ
ใช้กาบมะพร้าวเผานะครับ สีดำ ซึ่งแล้วก็มีมันจะมีฤทธิ์เป็นด่างนะครับ ขนมของเรานะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของมะพร้าวเนี่ยก็จะมีใยอาหาร เป็นใยอาหารนะครับ มีประโยชน์ต่อระบบย่อยอาหารของเรานะครับ
ค่ะ อืม
ลดแก๊ส ช่วยลดแก๊สลดกรดในระบบย่อยอาหารเราครับผม
ค่ะ อร่อยด้วยมีประโยชน์ด้วย
ครับผม
แล้วก็สีเขียวนี่
ข้าวเม่าพี่พงษ์นะครับ17 รายการนะครับล่าสุดรายการของคุณต่อยนะครับไม่ธรรมดาร้านนี้อร่อยที่สุดนะครับผม
อืม
มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะเลยครับ
ขอบคุณค่ะ อืม อร่อยมาก อุ้ยสวยมาก นี่รองด้วยกระดาษหัวปลี
ชิมกะละแมกะทิสดเขาย้อยได้นะคะ
ข่าวย้อยจากเพชรบุรีนะครับ
อันนี้จะเป็นกะละแมสูตรดั้งเดิมสูตรโบราณเลยค่ะ
ครับน้ำเห็ดโซมัสนะครับ
ค่ะ
ร้านเด่นร้านดังของตลาดหัวปีเรานะครับหนึ่งร้านค้านะครับผม
ชิมดูก่อนนะเห็ดหิมะขาวค่ะ แล้วเรามาเข้ากับตัวสมุนไพรกันตัวนี้เขาจะล้างพวกสารพิษตกค้างในร่างกายค่ะ ส่วนตัวนี้เป็นน้ำเห็ด
มันทานง่ายมากเลยค่ะ
ครับ น้ำพริกแม่คูณนะครับ
สายแซ่บต้องมาร้านนี้
ทานคู่กับ หน่อไม้ต้มย่านางแซ่บเวอร์นะครับร้านนี้นะครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะ น้ำ
อันนี้เสื่อกกนะครับ มีความนุ่มเป็นพิเศษมีความทนด้วยนะครับ อันนี้นั่งได้นอนได้นั่งสมาธิก็ดีกันเลยเนาะสำหรับตัวนี้นะครับผม
แบบนี้ก็มีครับผม ถ้าสะดวกครับตัวนี้จะ
ค่ะ
ครับ
นอนเย็นสบายกกจะไม่อมฝุ่นนะครับ แล้วก็ไม่กรอบไม่แตกจะเย็นมากครับ
อืม ค่ะ โซนนี้นะคะก็จะมีอาหารหลากหลายเลยเนาะมีแบบว่า
ครับโซนอาหารปรุงครับปรุง
ค่ะ
อาหารปรุงสดใหม่นะครับมาในโซนนี้นะครับโดยเฉพาะเลยนะครับยาวไปถึง
อืม นี่เป็นหมูสะเต๊ะนะคะ เสิร์ฟแบบเป็นพวงแบบนี้นี่ อันนี้เป็น ผักแหนม นี่ค่ะ
อันนี้เป็นฟาร์มปูนาน้ำใสนะครับจากร้านพิรุษนะครับนะ
พริกของเรานะครับจะเป็นแบบแห้งนะครับ จะเป็น
ครับ
ปูนาปลาย่างจ้ะอันนี้สีดำนะครับ จะเป็นน้ำพริกนรกมันปูนานะคะ
ต่อครับผม
แล้วก็ส่วนตัวนี้จะเป็นน้ำพริกเผาปูนาไข่เค็ม
ที่เรายืนอยู่นะครับร้านนี้ก็คือปากหม้อ
ค่ะ
ใช้วัตถุดิบนะครับน้ำตาลโตนด สะอาดถูกหลักอนามัยแล้วอร่อยที่สุดนะครับผม กิจกรรมอนุรักษ์ปูป่านะครับฟื้นฟูระบบนิเวศนะครับคืนบ้านให้ปูป่านะครับผมปูพันธุ์ที่ว่าก็คือพันธุ์ทูนเกล้าเป็นปูอนุรักษ์นะครับ
ค่ะ
หนึ่งตัวจะมี7สีเลยทีเดียวเชียวอันนี้1รูจะเป็นอย่างนี้นะครับเราต้องใช้ใบสาบเสือเหย่เขาจะออกมาให้เราเห็น เนาะ
นี่ค่ะ รูปู ปูป่าที่นี่อนุรักษ์นะคะ
ปูป่า ใช่ครับผม
มาแช่เท้านะคะ
อ๋อ
ด้วยน้ำสมุนไพรนั่นเองค่ะ
เหมือนกัน บริการฟรีด้วยนะครับ
ที่สำคัญบริการฟรีค่ะ
ใช่ 5 นาที10 นาทีก็รู้สึกสบายแล้วนะครับเหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับทำงานหนักขับรถเมื่อยนะครับก็แวะมาใช้บริการที่ตลาดหัวปีเราได้เลย
ค่ะ ค่ะ ถูกใจก็ซื้อกลับบ้านไปแช่ที่บ้านได้
โอ้โหสุดยอดครับ
จริงจริงดำน้ำหน่อยไปละ
อยากให้มาเฟียมาได้ยัง
เบียร์ชอบผลิตด้วยกันไง
อยากให้มาเฟียมาได้ยัง
เบียร์ชอบผลิตด้วยกัน